สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกับครูไอซ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำเป็นคำตายค่ะอ่าคำเป็นคำตายจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูปริศนาคำทายก่อนนะคะอ่าข้อแรกเลย อะไรเอ่ย มีปากไม่มีฟัน กินข้าวทุกวันได้มากกว่าคนนะอะไรนะ มีปากไม่มีฟัน กินข้าวทุกวันได้มากกว่าคนอ่าคืออะไรคะเด็กๆอ่าเราไปเฉลยพร้อมกันดีกว่า หม้อหุงข้าวนั่นเองอ่าข้อต่อไปข้อต่อไป อะไรเอ่ย เช้าเช้าเข้าถ้ำค่ำค่ำออกเรียงอ่า อะไรเอ่ย เช้าเช้าเข้าถ้ำค่ำค่ำออกเรียงอ่าเด็กๆตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วครูจะมาเฉลยแล้วนะ นั่นก็คืออะไรคะ ดาวนั่นเองอ่า ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนคนตาย มีปีกชอบบิน หากินกับดอกไม้อ่าคนตายเป็นอะไรคะ เป็นผี แล้วมีปีกชอบบินล่ะเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าผีเสื้อนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าการที่คำแต่ละคำหรือว่าพยางค์ของแต่ละพยางค์ในคำภาษาไทยเนี่ยมีเสียงที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีพยัญชนะสระนะคะที่แตกต่างกันคำเหล่านี้เรียกว่าอะไรนะที่คุณครูพูดไปตอนแรกค่ะชื่อเรียกว่าคำอะไรคะ เขาเรียกว่า คำเป็นคำตายนั่นเองนะคะอ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนดีกว่าหนึ่งเลยเนี่ยในบทเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายลักษณะของคำเป็นแล้วก็คำตายได้สองนักเรียนเนี่ยต้องจำแนกคำเป็นคำตายนะคะ ได้อย่างถูกต้องและสามเด็กๆทุกคนเนี่ยต้องให้ความร่วมมือนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครู แล้วก็มีความกระตือรือร้น แล้วก็ ในการร่วมกิจกรรมนะคะอ่ะ เรามาดูกันเลยคำเป็นนะคะคำเป็นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพยางค์เป็นนะคะคำเป็นเนี่ยเป็นการแยกลักษณะของการออกเสียงนะคะ โดยมีลักษณะสำคัญสามข้อดังนี้ค่ะอ่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยจะเป็นคำที่พยัญชนะนะคะ ผสมกับสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาค่ะ สองเป็นคำที่พยัญชนะเนี่ยผสมกับสระอัมไอไอเอานะคะ และสามค่ะ เป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กง กล กลม เกย แล้วก็โกนะคะ อ่ะ เราดูไปแล้ว ต่อมานะคะ เราจะมาดูในส่วนของหลักการจำคำเป็นนะคะอ่าเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำเป็นเนี่ยอยู่ในมาตราตัวอะไรบ้างคะ มีมาตราแม่ กล กลม เกย โก แล้วก็กงนะคะอ่าวิธีการจำง่ายๆนะคะ วิธีการจำง่ายๆคืออะไร เด็กๆจำเลยค่ะ นมยวงนะคะอ่านี่คือหลักการจำวิธีการจำคำเป็นก็คือ นมยวงนั่นเองอ่าต่อไปค่ะ เราเรียนรู้เรื่องคำเป็นแล้วต่อไปคำตายนะคะคำตายหรือว่าพยางค์ตายนะคะ คำตายหรือว่าพยางค์ตายเนี่ยเป็นการ แยกลักษณะของคำนะคะ ตามการอ่านออกเสียงนะคะ มีลักษณะที่สำคัญสองข้อก็คือ หนึ่ง เป็นคำที่พยัญชนะเนี่ยผสมกับสระเสียงสั้นนะคะในมาตราแม่กอกา และข้อสองนะคะก็คือเป็นคำที่อยู่ในตัวสะกดนะคะ มาตราแม่ กกกดและกบอ่าเด็กๆจำได้หรือยังคะคำคำเป็นนะคะ มีลักษณะสำคัญสามข้อนะคะ ส่วนคำตายเนี่ยมีลักษณะสำคัญสองข้อ อ่ะ เราดูหลักการจำคำคำเป็นไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูหลักการจำคำตายอ่ะคำตายนะคะจะเป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กกกบแล้วก็มาตราแม่กดนะคะอ่ะวิธีการจำง่ายๆเลยเด็กๆท่องนะคะกบฏอ่า กบฏเป็นวิธีการจำของคำตายนะคะกบฏนี่คืออะไรกบฏนี่คือตัวแทนของมาตราแม่อะไรคะมาตราแม่กกกบแล้วก็กดนั่นเองอ่า เรามาดูนะคะ ข้อควรรู้อ่าข้อควรรู้ยังไง เพราะว่าคำบางคำเนี่ยก็ผสมไปด้วยทั้งคำเป็นแล้วก็คำตาย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าประตูอ่าประเนี่ยเป็นคำตายนะคะ ส่วนคำว่าตูเนี่ยเป็นคำเป็นอ่ะคำต่อมาคำต่อไปค่ะ คำว่าขนมอ่ะขนมเนี่ยก็ผสมด้วยคำเป็นแล้วก็คำตาย เช่นคำว่าขะนะคะ เป็นคำคำตายค่ะ ส่วนคำว่าหนมเนี่ยเป็นคำเป็น ต่อไปค่ะ อ่าคำว่ากระเป๋านะคะ กระเป๋าเนี่ยประกอบไปด้วยคำเป็นและคำตายค่ะ อย่างเช่นคำว่ากระเนี่ย สะกดด้วยสระเสียงสั้นใช่ไหมคะ ก็เป็นคำตาย ส่วนคำว่าเป๋าเนี่ยก็เป็นคำเป็นค่ะ อ่านอกจาก คำที่มีสองคำใช่ไหมคะ ยังสะกดได้ทั้งคำเป็นและคำตายด้วยเนี่ย มีคำที่เป็นสองพยางค์นะคะ ก็สะกดด้วยคำคำตายเนี่ยทั้งสองพยางค์ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากะทินะคะ ต่อไปค่ะคำว่า บทบาทนะ นี่คือผสมด้วยคำตายนะคะ ทั้งสองพยางค์เลย ต่อไปค่ะคำว่ากล่องข้าวอ่าเด็กๆสังเกตไหมคะ กล่องข้าวเนี่ยคำทั้งสองคำเนี่ยเป็นคำเป็นนะคะ ทั้งสองคำเลย ต่อไปค่ะคำว่าเมฆหมอกนะคะ เมฆหมอกนี้นะคะก็ เป็นคำตายนะคะอ่ะต่อไปค่ะคำว่า คำว่าเก้าอี้นะคะก็เป็นคำเป็น อ่าต่อมานะคะเราจะไปทำใบงานค่ะ อ่าเราเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าคำเป็นคำตายเนี่ยเป็นยังไงมีลักษณะยังไงนะคะต่อมาเราก็ต้องทำไมคะ เราต้องฝึกทำนะคะให้เด็กๆนะคะคุณครูเนี่ยให้เวลาเด็กๆเนี่ยห้านาทีแล้วก็เริ่มทำใบงานได้เลยค่ะใบงานของครูเนี่ยจะมีทั้งหมดสองส่วนนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะแล้วก็ สร้างความเข้าใจให้กับเด็กๆนะคะโดยการอะไรคะตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเนี่ยบอกความหมายของคำเป็นและคำตายนะคะและตอนที่สองเนี่ยก็ให้เด็กๆนะคะจำแนกนะคะว่าคำไหนเนี่ยเป็นคำเป็นแล้วก็คำไหนเป็นคำตายนะคะยกตัวอย่างหนึ่งคำเช่นคำว่ากักอ่ากักกักนี่เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ กักเนี่ยเป็นคำตายนะคะเพราะว่าเป็นสระเสียงสั้น อ่ะ ต่อมาค่ะอ๋อเราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝึกทำแบบฝึกหัดไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาร่วมกันสรุปบทเรียนค่ะในบทเรียนนี้ค่ะ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยากเลยเป็นยังไงอ่าเด็กๆลองมาช่วยกันสิคะ คำเป็นอ่าคำเป็นมีลักษณะที่สำคัญกี่ข้อคะสามข้อนั่นเองส่วนคำตายมีลักษณะที่สำคัญกี่ข้อคะสองข้ออ่ะ คำเป็นเด็กๆจำไว้เลย นมยวงส่วนคำตายนะคะก็คือกบฏหรือว่าเด็กๆจะเรียกสั้นๆว่ากบฏนมยวงนะคะ คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยากเด็กๆก็ท่องจำไว้เลยกบฏนมยวงกบฏนมยวงนะคะอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้อ้าววันนี้เราเรียนเรื่องคำเป็นคำตายนะคะคุณครูเนี่ยก็หวังว่านักเรียนนะคะจะนำความรู้ในเรื่องของคำเป็นคำตายเนี่ยไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะในหลักวิชาภาษาไทยอ่ะและสำหรับวันนี้นะคะบทเรียนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วบทเรียนหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรติดตามชมตอนต่อไปได้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณครูไอก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
คำเป็นคำตาย คำเป็นคำตาย จำง่ายง่ายจำง่ายง่าย คำเป็นเรียกนมยวง ก้นกลมเกยโกกง สระเสียงยาว ตามด้วยอไอเอา คำเป็นคำตาย